บั้งไฟขนาด4หุ่นครับตอกมือครับพี่น้องเฮาพี่น้องเคยล้างจังไดฝากน้ำอะไรก็คอมเมนต์กับเขามาได้ครับผม เอาสร้างติ๊กกะฝากน้ำแล้วครับผม น้ำนี่ต้องเป็นน้ำฝนบ่ครับสร้างติ๊กหรือน้ำหยังก็ได้ครับล้างหูบั้งไฟครับ
ต้องเป็นน้ำยาคาปูครับจังดี
น้ำยาคาปูแห้งดีเนาะ 3 2 1ไป เอาไปแล้วพี่น้อง จุดพี่น้องจุดบนน่ะ สวัสดีครับผมสร้างติ๊กแค่ไหนเนาะครับเนาะสร้างติ๊กเนาะ
ล้างหูไฟจุดครับมื้อนี้
ล้างหูบั้งไฟเนาะครับเนาะ โอ้สร้างติ๊กใส่น้ำจากให้หน้านะครับพี่น้องนะครับผมมื้อนี้เฮา มาพบมาพอกับสองอีสานสไตล์อินดี้เฮาครับพี่น้องครับผมมื้อนี้ โอ้สร้างติ๊กเฮาล้างหูครับพี่น้องตอนนี้ อันนี้เป็นสูตรล้างหูของสร้างติ๊กกันบ่ครับเนี่ย
แม่นครับ
อันนี้บั้งไฟจักหุ่นครับสร้างติ๊กครับผม
ไว้สี่หุ่นครับนี่
บั้งไฟสี่หุ่นเนาะ นี่ครับผมสี่หุ่นอันนี้อัดแม่แรงบ่ครับสร้างติ๊กนี่ครับผม
ตอกมือล้วนๆเลยครับ
ตอกมือเนาะครับเนาะโอ้เบิ่งเลยครับพี่น้อง เสียงสร้างติ๊กล้างครับผม การล้างเนี่ยมันต้องมีเทคนิคบ่ครับสร้างติ๊กคือจังไดครับผม
เอ้ยมันแล้วแต่คนตัวแต่นี่ก็มีเทคนิคแหน่อยู่นี่
แล้วแต่คน เขาก็ต้องใส่น้ำให้หน้าเนาะเทคนิคครับ
แม่นเทคนิคของเรา
<laughs> นี่แหละครับผมสร้างติ๊กเฮาพี่น้องมื้อนี้ บั้งไฟขนาด4หุ่นครับตอกมือครับพี่น้องเฮา ล้างย่อๆๆๆอยู่พี่น้องเอ้ย ถ้าเบิ่งเนาะ สร้างติ๊กมันใจจักเปอร์เซ็นต์ครับมื้อนี้ครับผมเนี่ย
มื้อนี้ ครับฮ้วยเฮ็ดบั้งไฟก็บ่เคยมั่นใจหลายครับปานนี้ล่ะครับ
แม่นบ่ครับโอ้ พี่น้องครับก็รอลุ้นนะครับพี่น้องเนาะ ย่างขี้ไล่นี่จักวีครับสร้างติ๊กบังนี่ครับผมเนี่ย
บั้งนี้ ฮ้วยบั้งนี้ก็อยากได้สูงอยู่
ยังได้สูงอยู่
แต่ว่า จัก50วิล่ะครับเปิด
50 วิเนาะ
พอเล่นกันได้ง่ายพอแบบม่วนๆครับนี่
บัง4หุ่นเนาะตอกมือเปิด50วิครับพี่น้องบังนี่ครับผม
50วิครับ
ราคาที่50วิครับผม บรรยากาศก็ดีครับพี่น้องเมื่อครับตามอีสานบ้านเฮาครับผมผุนน่ะป่าเขาก็งามครับฝนก็ดีพี่น้องเอ้ยปีนี้ครับผม บ้านพี่น้องก็สิคือกันละครับพี่น้องเบิ่งทรงแล้วเนาะปีนี้ ฝนตกทั่วฟ้าอยู่ครับผมพุ่นนะ บรรยากาศดีครับอีสานบ้านเฮาครับผมเนี่ย สร้างติ๊กล้างหูบังไฟเด้อครับเด้อพี่น้องเนี่ยบ่แม่นใส่เบ็ดนะครับเนี่ยครับผม มื้อนี้บ่ได้ใส่เบ็ดครับมื้อนี้มาจุดบังไฟครับมื้อนี้ โอ้ดีแฮงเบิ่งครับผม ทีมงานอีสานสไตล์อินดี้เฮากำลังตั้งฮ้านอยู่ครับพี่น้อง น้องแคนกับน้องแม่นเฮา สวัสดีครับน้องแคนกับน้องแม่นครับผม เฮ็ดหยังเนาะครับเนาะนี่เนาะ ตั้งฮ้านบังไฟเนาะครับเนาะ จะเป็นฮ้านเล็กครับผมฮ้านของบังไฟ2นิ้วกับฮ้านบังไฟหมื่นนะครับเพราะที่เขาเจ้าไปของนะแบบว่าไปของนะพี่น้องเนาะไปของฮ้านบังไฟใหญ่เฮาหั่นล่ะแต่มื้อนี้เฮาบ่ได้มาของพี่น้องเฮามาตั้งไว้ครับผม ตั้งไว้ให้หน้าเลยครับพี่น้องเฮาเนี่ย ก็ถ้าเบิ่งกันครับผมเฮา โอ้ไปพี่น้องครับผมก็รอลุ้นนะครับพี่น้องเนาะ ถ้าเบิ่งนะครับพี่น้องรอลุ้นตอนสร้างติ๊กล้างหูบังไฟแล้วนะครับตอนจุดนะพี่น้องเนาะรอเบิ่งครับผม เอา ตอนนี้สร้างติ๊กล่างไกลแล้วไปครับผม
ใกล้แล้วล่ะครับ
ขั้นเขา
ยังฝากน้ำครับ
เดี๋ยวฝากน้ำเนาะ เขาเรียกว่าขั้นตอนฝากน้ำครับผมพี่น้องนี่พี่น้องสูตรครับผม น้ำนี่ต้องเป็นน้ำฝนบ่ครับสร้างติ๊กหรือน้ำยังก็ได้ครับล้างหูบังไฟครับ
ต้องเป็นน้ำยาฆ่าปูครับจั่งสิดี
น้ำยาคาปูแห้งดีเนาะเพราะว่ามันจะมีสาร นี้ครับเขาเอิ้นครับผมสารจวดเนาะ
สารจวด
ในน้ำยาคาปูจะมีสารจวดนะครับพี่น้องเราก็ต้องเอามาผสมน้ำนะครับผมเราก็เอาไปล้างครับพี่น้อง <laughs> สูตรนี้ชวนมาครับสร้างติ๊กน้ำยาขาปูเนาะ
ชัวร์ครับ
<laughs> เอาสร้างติ๊กะฝากน้ำแล้วครับผม เรียบร้อยพี่น้องเอายังบ่แล้วนะครับผมพี่น้อง การฝากน้ำเฮา นี่ครับผมฝากน้ำเฮาพี่น้อง เอาบาดนี้ สร้างติ๊กเฮาพี่น้องฝากน้ำว่าสั่นละครับพี่น้อง พี่น้องเคยล้างจังไดฝากน้ำอะไรก็คอมเมนต์กับเขามาได้ครับผม คอมเมนต์กันเข้ามาครับผมพี่น้อง พากันล้างรูยังไงครับผม บั้งไฟถึงจะขึ้นดีเนาะพี่น้องเนาะ พากันล้างจังไดเอาอันนี้ก็สิแม่นสายซอดแล้วพี่น้องบางส่งแล้วครับผมเนี่ย สิใส่สายซอดแล้วครับผม งัดเข้าไปแล้วครับพี่น้องเฮา แนวอัดก้นนี่อีหยังนี่ครับสร้างสิ
กระดาษอยู่แถวนี้นะครับ
กระดาษอยู่แถวนี้เนาะใส่ได้เบิดเนาะ
ใส่ได้เบิด บั้งไฟสิขึ้นสิแรงก็บ่เกี่ยวกับแนวยัดดอกครับ
บ่เกี่ยวเนาะ หาลังคนนี่คือว่าเอาอันฮอดกาวฮอดหยอดไว้ก็ขึ้นนึกเอาเจ้
ย้านบ่ระบายครับ
<laughs> ยันบ่ระบาย เอากระทาเบิ้งครับพี่น้องครับผมสร้างที่เขา หลังหูเสร็จเรียบร้อยน้องแม่นพร้อมเบิ้งไหมครับผม
พร้อมแล้วครับ
น้องแม่นว่าจักวีก่อนที่แรกครับผมเนี่ย
ก็สิว่า40ถอยล่ะครับ
40ถอยเนาะ
ครับ
บางนี่40ถอยครับน้องแม่นมาครับผมพี่น้องเฮาน้องแค้นได้ครับน้องแค้นได้บางนี่ครับผม
50ขึ้นครับ 50 ขึ้น
50 ขึ้น <laughs> ราคาสร้าง50วิขึ้นนะครับพี่น้องเฮา เบิ่งกันครับพี่น้องเฮาพุ่นนะบรรยากาศก็ดีครับผมพี่น้องตอนนี้6 โมงแรงครับผม สร้างติ๊กเฮา บรรยากาศดีพี่น้องเอ้ยอีสานบ้านเฮา สุดยอดเลยพี่น้องครับผม ขนาดสี่หุ่นตามมือครับพี่น้อง บังไฟเฮา เอาถ้าเบิ่งกันครับพี่น้องครับผมกับสร้างติ๊กเฮามื้อนี้ครับ นี่ครับสร้างติ๊กกำลังแต่งตัวบังไฟบนหานครับตอนนี้ครับพี่น้องเฮา การมัดหางบังไฟใส่ห่านนี่เฮาสิมัดแน่นมัดหลวมซั่นเลยครับสร้างติ๊กครับผม
โอ้ อย่างผมอยากให้แน่นพู้นนะครับ
มัดแน่นๆเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
ให้สู้อยู่ห่านจัก3 วิค่อยขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ
นั่นแหล้ว
<laughs> เบิ่งกันครับพี่น้องเฮา ขนาดสี่หุ่นตามมือครับพี่น้องเฮา สร้างติ๊กเฮากำลังแต่งตัวเนาะ เอารอรุ่นรอชมพี่น้องครับผมขนาดสี่หุ่น รุ่นล่อครับผมรุ่นล่อ เอาครับผมพี่น้องตอนนี้สร้างติ๊กกะต่อสายสอดครับผมพี่น้อง เรียบร้อยแล้วพี่น้องเมืองส่งแล้วครับผมเนี่ย เอากะรอรุ่นครับผมพี่น้องเฮาสร้างติ๊กราคา50เนาะหน้าฐานเนาะ
ราคา50ครับ
50วิครับผมสร้างติ๊กหลังหูสูตรสร้างติ๊กครับผม ราคาหน้าฐาน50วินาทีครับผมสี่หุ่นตามมือ เอารอดูครับพี่น้องรอดูช่างติ๊กพร้อมไหมครับผมช่างติ๊กนครหนองแกพร้อมแล้วขอให้โชคดี3 2 1ไป เอาไปแล้วพี่น้อง ขึ้นอยู่พี่น้องขึ้นอยู่พุ่นน่ะ เห็นบ่เห็นบ่ ฟ้ามันหลัวนะครับฟ้ามันหลัว ตอนนี้เรดาร์กำลังหาให้เต็มความสามารถนะครับผม แสงเบิดครับพี่น้องบั้งไฟมันขึ้นสูงครับผม เอาตอนนี้ก็ โอ้ยหลายแล้วพี่น้องครับผม200วิครับผมผ่านไป200วินาทีผ่านไปพี่น้องครับผมก็คือสิหายแหละครับพี่น้องเขาแบบว่า บ่เห็นเนาะพี่น้องเนาะมันก็สิบ่เห็นตอนโดนไปนี่เนาะ200วิไหมพี่น้องบั้งไฟตอกมือ4หุ่นเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดเคยเฮ็ดได้กาย200วิพี่น้องครับผมขนาด4หุ่นตอกมือนะพี่น้องเนาะคอมเมนต์เข้ามาได้ครับผม แต่ว่ามื้อนี้ผมก็คือสิ ถือว่าหายพี่น้อง200วิผ่านไปครับผมเอ้า พ่อพี่น้องครับผม200กว่าวิแล้วครับผมเอ้า เจอกันคลิปหน้าครับผมพี่น้องครับผมคลิปนี้ก็ขอลาไปพี่น้องเนาะบั้งไฟสี่หุ่นตอกมือครับผมเจอกันคลิปหน้าเฮ็ดคลิปหยังกันรอบเบิ่งพี่น้องครับผมสวัสดีครับผมขอบคุณครับผมบ๊ายบายไป หายพี่น้องหาย